สวัสดีครับ นะครับผมมื้อนี้ <laughs> มางานนอกนะครับผมมางานนอกนะครับผมพี่น้อง มารับงานนอกครับผมงานเวทีนะครับผม เล่นสามทุ่ม ถึงตี ถึงประมาณ เที่ยงคืนคือตีหนึ่งเนี่ยครับประมาณนี้นะครับผมว่ารับงานเพิ่นไว้นะครับ รับงานเพิ่นไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเซเว่นไปของกินครับผมเดี๋ยวไปเอาของกันนะพี่น้องแป๊บนึงนะครับ เสร็จยังครับ โอเคขอบคุณครับ นะครับ ก็ใกล้สิฮอดงานแล้วนะครับผมใกล้จะฮอดงานแล้ว ก็คือแวะเซเว่นนี่ครับอีกไปงานประมาณสี่ห้ากิโลนะครับ นี่ ก็ ก็คือ ซื้อน้ำซื้อเอ็มร้อยซื้อยังนี่นะครับ ไปกินหลังเวทีนะครับผมพี่น้อง เพิ่งเดินทางออกมาประมาณ ตอนนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะครับผมหกโมงกว่า แวะเซเว่นหาแนวอุ่นทองอุ่นทองนะครับ ครับผมทินกร ชาแนลนะครับผมสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสปุสุคนครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับผมติดตามให้กำลังแรงใจตอนนี้ห้าพัน สหพันหาแล้วครับผมขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมทินกร ชาแนลนะครับ อ่าเมื่อนี้ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับผมอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับผม จะ มาเล่นงานนอกถือว่าฉายเดียวมื่อนี้พี่น้องฉายเดียวนะครับ ไม่มีวง <laughs> แบบว่า ไม่ได้เล่นน้ำวงอัน วงใหญ่แพรวๆนะครับวันนี้มารับงานเดี่ยวมางานเดี่ยวนะครับผมมื่อนี้จะเป็นยังไง จับจูดใส่นักจับจูดใส่ทีมงานนักดนตรี คอนวอยแดนเซอร์นักร้องทุกคนจับจูดใส่เพิ่นนะครับผมมื่อนี้มาคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับผม มีเอิญวิญญงวิญญาณความนะครับผมวันนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ในงานครับพี่น้องไปครับ นะครับผมมาถึงงานแล้วนะครับผมนี่บรรยากาศครับประมาณนี้เวทีนะครับ เวทีก็จะประมาณเล็กๆนะครับขนาดเล็กๆนะครับผม มาคนเดียวนะครับผมวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
นี่คนมีคนรับงานนะครับ
มื้อนี้ได้นักร้องดังมาร้องครับมื้อนี้
<laughs> อันนี้นักดนตรีนะครับนักดนตรีอันนี้เล่นยังครับผม
กีตาร์ครับผม
เล่นกีตาร์ครับผม
ครับผม
โอ้มือนี้มาจับจูดน้ำเพลินเนี่ยมือนี้จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> อันนี้อาจารย์มือเบสครับผมนี่เคยร่วมงานกันบ่อยนะครับเคยร่วมงานกันบ่อยนะครับ อันนี้ทีมงานคอนวอยนะครับ อาจารย์ ทีมงานคอนวอยนะครับวันนี้ <laughs> อันนี้ครับมืออันนี้เพิ่งตั้งกองเรียบร้อยครับมือกองเพิ่นนะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้องเด้ออยู่ด้านหลังเวทีนะครับผม หลังเวทีคุณบรรยากาศด้านหน้านะครับถือว่างานงานงานบวช งานบวชนะครับ ถือว่างานใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าแคบแคบพี่น้องเอ้ยมองจอดรถก็มีผมจอดไว้ข้างนอกคุณนะ งานใหญ่เติบนะครับ เบื้องบรรยากาศ แดนเซอร์นักร้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องนะพี่น้องเด้อแป๊บนึงนะครับ อันนี้ทีมงานแดนเซอร์นะครับ ทีมงานแดนเซอร์นะครับ ทีมแดนเซอร์ปรียาสตาร์แดนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมือ mix ของทัวร์มิวสิกครับผมเวที นะครับ จานทง <laughs> มือ mix มือ mix ของทัวร์มิวสิกนะครับอันนี้ทีมงานแดนเซอร์นะครับ ทีมงานแดนเซอร์นะครับ ของปริยา ครับหัวหน้าแดนเพิ่นนะครับด้านหลังเวทีนะครับมันก็จะบ่คือ มัน <laughs> ก็จะบ่คือวงง่ายๆเนาะครับอันนี้ รับงานช่วยเพิ่นกับข้าวกับน้ำนะครับอุดมสมบูรณ์ดีครับครับผมเจ้าภาพนะครับ
เออเนี่ยบ้านหนูได้ยินเสียงคุณครูครูใบเฟิร์นสวัสดีครับบอกเลยว่าคุณครูสวัสดีครับครูใบเฟิร์นสวัสดี
โอ้กับข้าวพี่น้อง
เอฟซีฉันมาแล้วสองคนแรก
นะครับ อันนี้เป็นงานอุปสมบทงานบวชนะครับเป็นงานบวชงานบุญนะครับผม กับข้าวหลายครับพี่น้องเอ้ยเครื่องดื่มก็หลาย มันเพิ่งน้อยมานี่ไหว ห้าคำนะครับพูดพี่น้องกับข้าว ห่อนๆไม่ไหมนะครับ เอานะครับ ด้านหลังเวทีครับนักร้องผู้หญิงด้วยครับนะ วันนี้มีนักร้องสามคนนะครับผู้ชายมาซอยผมคนหนึ่ง ครับผม มันก็สิบ่คือ <laughs> นั่นแหละครับมาผู้เดียวเนาะ นะครับ อันนี้บอสเป็นกระหูนะครับผมรับงานนอกนะครับ ด้านหลังเวทีเดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหน้าบรรยากาศด้านหน้านะครับ รถ รถแดนเซอร์นะครับผม ครับบรรยากาศทีมงานเจ้าภาพ เพิ่งก็สตาร์ทรอแล้ว <laughs> เมารอแล้วนะครับ นะครับโอ้ไฟประดับสวยงามนะครับ ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็บ่ให้เข้ามาข้างในนะครับพี่น้องเพิ่นว่ามันพื้นที่มันจำกัดแน่จังน้อยเพื่อมันคนมันหลายนะครับ อันนี้ก็สิล้อ check sound นะครับนี่ครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผมรับงานนอกนะครับผม อ่างานวงก็สิมีวันที่ เอ่อ ยี่สิบเก้าพี่น้องเด้อยี่สิบเก้าอยู่นครพนมอำเภอเรณูนครนะครับผมไปรับเชิญมีผมมีผึ่งน้อยแล้วก็มีบอสแพรวพราวนะครับผมสามคนรับเชิญแล้วก็เต็มวงอยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่าพี่น้องคอยติดตามกำลังแรงใจแล้วกันนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกการติดตามนะครับผมที่ติดตามให้ทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับผมตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย subscribe นะครับผม พยายามให้มันหอดหมื่น <laughs> ฝากพี่น้องนะครับทุกคนนะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้นะครับ วันนี้เล่นงานอยู่แถวบ้านครับผมห่างจากบ้านผมประมาณสามสิบ กว่าโลครับผมสามสิบกว่ากิโลครับผมแล้วก็เล่นมื้อนี้เสร็จปั๊บมื้ออื่นตื่นขึ้นก็สิ พักผ่อนนะครับผมจะคืนก่อนเมื่อคืนกลับมาจากลพบุรีกลับมาฮอดบ้านแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้านะครับผมนอนประมาณอาบน้ำนอนก็ ตื่นขึ้นกับประมาณนะครับ สี่โมงแลงอาบน้ำแต่งตัวออกมางานอีต่อนะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดครับผมเขาสำนักงานครับผมไปผูกแขนน้องนาริตะนะครับผมไปผูกแขนน้องนาริตะนะครับผมมันก็สิ <laughs> วังเวงเนี่ยครับผมพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ออกงานนำทีมงานนะครับผมมาซ้ำผู้เดียวซ้ำออกผู้เดียวมื้อนี้นะครับออกมาผู้เดียวนะครับผมฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวจังพบพ้อกันในช่วงแต่งหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปแต่งหน้าแล้วก็เดินทางกลับนะครับตอนเดินทางกลับก็จะพ้อกันอยู่เซเว่นคือเก่าพี่น้องเพราะว่า <laughs> มีแต่เซเว่นอย่างเดียวครับเพราะว่ากินก่อนนอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบื้องก่อนตอนแต่งหน้านะครับ ครับผมผมเบื้องหลังนะครับ ตอนนี้กำลังจะแต่งหน้านะครับผมกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นสมองหวานนะคะเด้อ
นี่ทีมสาว คุณ
สมองเสื่อม
หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ผมทีมงานนะครับผม มื้อนี้รับงานนอกนะครับผมมื้อนี้ก็จะอยู่เบื้องหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว สีได้แต่งหน้าแล้วก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีมงานแดนเซอร์นะครับผมด้านหลังเวทีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะผมทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุก subscribe นะครับผมทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมพี่น้อง เราจะได้แต่งหน้าแล้วนะครับผมบ่มีขาตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีขาตั้งกล้องจะตั้งกล้องแต่งหน้าให้เบิ่งดูผมไม่ได้ผมผมแต่งบ่ผมไม่ได้แต่งยาก คือผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนยากเด้ครับ
อยากจะนักร้องสาวนี่แหละค่ะ ผู้อื่นก็ยากเลย
โสดปะคะ
โสดค่ะ ซิงปะคะ บอซิ่ง แต่สิงบอซิ่งแต่สิงได้นะจ๊ะ มันก็อยากมีแฮงมันก็เลยมาซิง ช่วงนี้ของขาดนี่ยังก็ได้ค่ะ เสียบก็ได้
สักครู่เปิดประมาณสามทุ่มนะพี่น้องเด้อสามทุ่มครับสามทุ่มเปิดทำการแสดงครับผมหนึ่งออดิโอนะครับ กับงาน ปิยาสตาร์แดนนะครับผมมื้อนี้นะครับสี่ชั่วโมงไม่ว่า
ใช่ค่ะ
สี่ชั่วโมงถึงวันเที่ยงคืนนะครับพี่น้องเป็นงานอุปสมบทนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวไปเสร็จงานแล้วไปเจอกันที่เซเว่นครับผมพี่น้อง สวัสดีครับตอนนี้ เลิกงานเรียบร้อยนะครับผมเลิกงานแล้วเรียบร้อยจากลำไบมาศนะครับ วันนี้มาส่งมือกีตาร์นะครับผมมือกีตาร์เพิ่นสิไปแค่สอบเป็นว่ามือ
ครับผม
อยู่ทีมงาน Make Music นะครับ อ่านะครับ ก็วันนี้ต้องแวะเซเว่นคือเก่าแล้วครับ น่ากิน บำรุง
ร่างกายครับ
เป็นมืออื่นก็ว่างว่างสองมือแล้วก็สิเข้าสำนักงานนะครับเดินทางยโสธร นะครับไปผูกแขนน้องนาริตะนะครับ วันนี้ก็สิขอพักผ่อนนะพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า เมื่อยคืนก็ ลพบุรี มาฮอดบ้าน เก้าโมงเช้านอนนอนเบิดมือนะครับ <laughs> นอนเบิดมือเลย พูดสาวเซเว่นพี่น้องเอ้ยล่าง สาวส่วนนี้ เดี๋ยวลืมซ่อน ลืมซ่อนลืมซ่อน <laughs> กินของหวาน รุ่นว่าให้ซ่อนสิ ซ่อนบ่ได้เนาะ สาวเซเว่น
เจอแล้วแหละน้องน้อย
หนาวนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมทินกร ชาแนลนะครับผมนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้เวลา ตีสองพอดีเลยครับผมเป็นเวลาที่ ละ ฮอดบ้านกะตอนนี้ผมมาส่งมือกีตาร์เสร็จปั๊บมาที่ย้อนกลับบ้านครับตอนนี้อยู่น้ำเซเว่นหน้าบ้าน อันทางเข้าบ้านเจ้าของนะครับก็ฮอดบ้านประมาณหกกิโลนะครับผมพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์นะครับผมทินกร ชาแนลนะครับผม แพรวพราว แสงทองมีงานอีกวันที่ ยี่สิบเก้านะครับผมมีผมมีเพิงน้อยและกะแพรวพราว แสงทองสามคนนะครับผมรับเชิญอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ วันที่ยี่สิบแปดเดินทางเข้าสำนักงานครับยี่สิบเก้ามีงานที่นครพนมนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเราจะไปลอยกระทงที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอ่ะคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ